เอ้าถ่ายรูปอยู่ดีๆเกิดเหตุการณ์ ไฟชนล้อครับ อ้าวมันเป็นอะไรอะครับ โอ้ถ่ายไม่ทันนะรีบเอาออกทำไมเอาสวมใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันเห็นยังอ่ะ นี่คือบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา โอ้ยหมา หมากัดพ่อหมาโอ้ยโอ้ย ไปลานกลางเต็นท์ของเราดูก่อนดูครับบรรยากาศที่นี่ สวยงามมากมายนะฮะเป็นเห็นท้องฟ้าทั่วไปหมดเลยครับแบบมีควายด้วยหนึ่งตัว นะฮะอันนี้มีเปนี่เปของผมเองนะครับใครจะมานอนก็เรียนเชิญนะครับมานอนได้เลยนะครับ นะไอแม็กเหรอ ไอแม็กมึงออกกลับบ้านมึงไปเลยมึงไม่ใช่บ้านมึงที่นี่ นะครับวันนี้ซ้อมอันปักนะครับซ้อมอันปักที่ หน้าบ้านนะครับตอนนี้ยังบูรณะอยู่นะครับยังไม่เสร็จนะครับนี่แปลงผักของฉันนะครับ โอ้โหแปลงผักของฉันมีแก้วมังกรด้วยนะครับ นี่แปลงผัก ปลูกแตงนะครับ ปลูกแตงแล้วก็ปลูกผัก อะไรไม่รู้ ผักกาดขาว นะ ตอนนี้เก็บเต็นท์นะครับเพราะว่าฝนตกมาสองวันแล้วนะครับ
สูงเท่าไอ้แม็กเลยอ่ะ
ยังไม่เสร็จนะครับ
ลงไปนอนข้างมันดิ
แนะนำสมาชิกหน่อยนะครับ อันนี้ ชื่ออะไรครับ
ชื่อ
อุ้ยกล้องชัดมาก
ภูครับผม
ภูเล่นอะไรครับ
โอ้เล่นเล่นไปเรื่อยครับ <laughs> เล่นกลองครับกลอง
ทำยังไงให้
ตีกลองอ่าตีข้าห้องตีข้าห้องนะครับ
คาฮอง
อุ้ยอุ้ยตัว
ไอ้
มันนึกเหิมอะไรมัน
ไอ้แม็กไอ้แม็กไล่แม็กกลับบ้านไปเลยมันไม่ใช่บ้านมันมาไล่แมวอะไรเนี่ย วันนี้นะครับ น้องเปานะครับนักร้องนะครับ อันนี้ออโต้
นักร้องเสียงเพี้ยน
แผนก อันนี้จะเล่นอะไรเนี่ย
ไอ้แม็กเลยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อเป็นโฟกเดี่ยวนะครับ
ไปเล่น
โฟกเดี่ยวโฟกอ๋อเล่นกับคาฮองด้วย ไอ้แม็ก
เธอ
พอแล้ว
มันคืออะไรอ่ะ
อยากปั้นเจ๊กเป็นก้อนๆแล้วเตะทิ้งเตะเล่น
เหมือน อย่างนี้ก็เล่นได้ปิดแต่เป็นจังหวะ เร็วๆ
เอา เฮ้ยมันกัดอะไรวะ
เฮ้ยอ๋อผ้า
ไม่เป็นไรวะ
เธอมันคึกอะไรอ่ะ ไอหมาแก่ มันเป็นหมาเกย์นะเว้ย ตัว ตัวมันเป็นหมาเกย์นะเว้ย เฮ้ยรองเท้ากู มันเป็น
โหยเหนื่อยอ่ะพอแล้ว
มันเป็นหมาเกย์เท่า
เกเท่ารักผู้ชายอย่างเดียวไม่รักผู้หญิงเลย